สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ในหมากรุกไทยขั้นเทพช่วงนี้จะอยู่ในหมากรุกไทยขั้นเทพ ซะเยอะนะเราจะมาสิงสู่กันแถวๆนี้แหละ โอ้นี่มัน ลูกหมากม้าโยงขวาปะทะ ม้าโยงซ้ายอยู่ เบี้ยกินแล้วกันนะครับ ตานี้ต้องเดินอะไรวะเนี่ย ถ้าผมเดินโคน เขาจะเดินม้าจับเบี้ย เรากินเบี้ย ไม่ได้เลยนะถ้าคือเราเดินโคนเขาจะเดินม้าริมกระดานนะเราอาจจะต้องกินเบี้ยตัวนี้ก่อน อาจจะต้องกินตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นสู้ไม่ได้ แล้วก็ค่อยเดินโคนนี่มันจะเป็นรูปหมากที่ unhappy ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามก็บอกเลยว่าก็เล่นอะไรไม่ได้หมากฝ่ายสีขาวก็บอกเลยว่าเดินแบบนี้ ไปเดินคนเดียวครับพี่ <laughs> ต่างฝ่ายต่างเล่นไม่ได้ทั้งคู่เลยทุกคนดูเนี่ยรูปหมากแบบนี้เดินยากนะเนี่ยดูดิไปเดินยังไงหมากมันโดนกินเลาะไปหมดแล้วเนี่ย ทีนี้มันก็ต้องอยู่แล้วว่าใครจะแบบ วัดกันที่ฝีมือโดยตรงวัดกันที่ skill play โดยตรงตอนนี้ ถ้าเดินเก่งก็เอาไปนะถ้าเกิดว่ายังไม่เก่งพอยังไม่เจ๋งพอเนี่ยก็อาจจะ เพลี่ยงพล้ำได้ แต่รูปหมากผมว่าสีขาวเริ่มดีหน่อยๆน่าจะได้แท่นหมากตรงนี้น่าจะดูดีเลยแหละ นะใช่ไหม เดี๋ยวเริ่มได้แท่นหมงแท่นหมากแล้วสบายเลย มาแล้วแท่นหมากไปแล้วเราก็ไปแล้วแท่นหมากผม <laughs> มาแล้วไปแล้ว เขาน่าจะเอาเม็ดกินจากนั้นเนี่ยผมว่านะรูปนี้ก็ต้องเอาเม็ดต่อนะครับถ้าเกิดเขาเบี้ยกินเราเบี้ยกินตอบ เราจะได้เบี้ยคู่กลางกระดานสวยๆงามๆแล้วก็อาจจะยังไงดีอ่ะหมดตัวเดินนะอาจจะหมดตัวเดินไม่มีตัวจะเดินแล้วจบ <laughs> จบ ง่ายๆอย่างนี้เหรอใช่ครับไม่มีตัวเดินแล้วเนี่ยดูดิเดินอะไรอะ นี่แล้วก็เดินขุนบิดไปบิดมานะ นี่ อันนี้แสดงว่าเขาเดินม้าซ้ายหัวใจม้าโยงขวาเลยเนี่ย <laughs> ใจรักม้าขวาแต่เดินม้าซ้ายดูโครงเบี้ยเขามันเป็นโครงเบี้ยม้าโยงขวาเนี่ย มาเดินทำไมม้าซ้ายครับพี่ โครงเบี้ยแบบนี้เนี่ยเขาไปเดินม้าขวากัน โอ้โหยังมีแบบเผื่อใจ จะไปกินฟรีผมอีกนะ เอาลิงมากดไว้ก่อน อาจจะต้องยืมคำพูดพี่หนูเทพแล้วว่ะหมากรุกมันก็ได้แค่นี้ <laughs> มันบุกไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะบุกยังไงวะพี่ บุกไม่ได้ไหมมันเกิด มาจากการเดินตอนต้นเกมนะครับที่ มันเกิดการกินแลกแบบนั้นนะมันทำให้ทั้งสองฝ่ายแบบเล่นไม่ได้ครับ เนี่ยเดินกดไปกดมาไม่รู้เดินอะไรแล้ว เดินแบบไร้ความหมายเคว้งคว้างเหลือเกินเกมนี้ เปิดหมากดีนะเปิดหมากไม่พลาดนะแต่ว่าเนี่ย แหมเอ้ย <laughs> เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวหาทางวนก่อนผมว่านะเราต้องหาทางวนละ ตัวที่ผมเล็งไว้ก็คือม้าตัวนี้แหละ อาจจะยืนผิดรูปผิดรอยนิดนึง เราจะวนนะวนหาตัวที่มันไม่ได้ใช้งานนะ ซึ่งเป็นตัวนี้แหละ ที่เราเลือก เราจะไปลุกด้านบนนะแบบดื้อๆแต่ลุกเฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรเขาเราก็ได้เบี้ยสูงจริงแต่มันก็ไม่ได้มี damage อะไรที่มันรุนแรงขนาดนั้นใช่ไหม น่าปวดใจน่าใจหาย บุกยากครับ หรือถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันต้องบุกยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลยนะผมจะได้ไปตามอ่านนะเพราะมันยากจริงนะบางทีผมเจอหลายรอบแล้วบางทีคอมเมนต์เนี่ยเก่งนะเก่งจริงเก่งจริงหมายถึงว่าเก่งก็คือเก่งอะไรก็คือแบบบางทีเห็นตาที่แบบผมไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เป็นพวกแบบตาท้ายเกมนะแต่ถ้าเป็นตาต้นเกมนี่จะไม่ค่อยมีใครเม้นอะไรเท่าไหร่ว่าต้นเกมเปิดงี้ดีกว่าไหมครับพี่ไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็นส่วนใหญ่เป็นตาปลายเกมมากกว่า ถ้าเราเอาเม็ดกินเข้าโคนกินเราเอา ม้ากินเขาเอาม้ากินเราม้าลุก ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เขาเบี้ยกินเราเบี้ยกินเขาเม็ดกินเรากิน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  ยากว่ะ ผมอาจจะผิดพลาดแล้วก็ได้นะตาเนี้ย เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเข้าเบี้ยกิน เราเบี้ยกินตอบเข้าเม็ดกินโอเคมันยังดูเหมือน ไม่มีอะไรเนาะ ลากเรือไปสักลำเลยนะกลัวมันไม่พอนะ ไม่มีตาเปิดลุก ไม่มีอะไรเลย ลุก ถ้าเอาม้าไปลุกเขา เขาก็กิน แต่ตาเนี้ยผมว่าต้องกินละ ตานี้ต้องกิน เขาเอาเม็ดกิน เรากินเม็ดเขา เขากินเบี้ยเรา เฮ้ย อาจจะดูดีเนี่ย กินแลกกันไปนะ น่าจะ work อาจจะต้องยอมจ่ายเบี้ยไปนิดนึง เอา เวรกรรม เขาดันไปกินตัวนี้อีก เขาจะไม่กินเม็ดผม ถ้าแบบนี้ผมว่าเราอาจจะต้อง ถอนลี้พลกันสักหน่อยละ ถอนเม็ดนะครับ จากนั้นก็ไปบีบกินเบี้ยฟรีเขาดีกว่า แต้ม500จริงป่ะนี่ ทำไมมันตึงจังเลยอ่ะ เดินยากเนาะทุกคน สเมิร์ฟเหมือนผมแน่เลยดูดิ ไม่ได้เดินชนะง่ายเลย ไม่ได้มีความชนะกันง่ายเลย <laughs> ชนะยากนะเว้ยทุกคนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมจะถอยม้าตัวนี้แล้วออกมาผูกเบี้ยมาทำเกมทำนู่นทำนี่นะ ตอนนี้เท่ากับว่าถ้าเรากินเบี้ยริมเขาได้ตัวเนี้ย เราจะเป็นต่อเม็ดเขา1ตัวนะครับ นี่เขาเดินม้ามาตามแผนผมอยู่แล้ว ผมก็ว่าจะถอยมาผูกอยู่แล้วนะครับ ตาเนี้ย ยังไงก็ต้องมานะ ไม่มา คงจะบดได้ ไม่มานี่คงจะบดได้นะ ไม่มานี่เจ็บแน่นะ หนัก ถ้าเกิดเขาหงายเบี้ย เราก็จะต่อม้า โอเค ถ้าเดินตัวนี้ ยังไม่มีแผนนะ No idea ทุกคน เรือจับโคนไหม เรือจับโคน เขามาล้วงเราก็ล้วงบ้างอะ ต่างฝ่ายต่างล้วงอะ ดูซิว่าใครจะล้วงได้เจ็บแสบมากกว่ากัน โดดม้าไปลุกไหม รุก โอ้โห มีแต้มนี้อยู่ <laughs> เรือเขาจะไปไหนเนี่ย อยู่กับกงนะครับทุกคน โอ้โห รู้จักไหมฮะ เคยดูหรือเปล่า อยู่กับกง เรือจะไปไหนครับนี่ เรือต้องไปอยู่กับกงเท่านั้น เอาเบี้ยนอกหรือเบี้ยในกิน เบี้ยนอกอยู่แล้วเนาะ ตามหลักหน้าเบี้ยที่ดีนะครับ เขาก็เดินขุนมาซะด้วยสิ ดูแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับ ถ้าเราเดินเม็ด ไม่ได้ ถ้าเดินเม็ดก็ ไม่ดี ถ้าเราเดินเม็ดเดี๋ยวนะ ถ้าเราเดินเม็ดเขาจะต้องถอยม้าแน่นอน แต่เขาจะถอยไปไหนอะ เกมยังถอนหายใจนะครับเนี่ย เอางี้ไหมทุกคน ถอนพลไหมล่อไงล่อให้เขากิน แต่ผมต้องมั่นใจนะว่าผมต้องล้อมจับเรือเขาได้อะ ซึ่งผมว่าผมในจุดนี้ผมว่าผมมั่นใจว่ะ ผมว่าผมมั่นใจว่าผมล้อมจับเรือเขาได้ ผมเช็คตาเดินแล้วถ้าเกิดล้อมจับไม่ได้ ก็ อย่างน้อยๆอ่ะเรือเขาหมดพิษสงแน่นอนเนี่ยดูพ่อหนุ่มคนนี้นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดูยังไงต่อพี่อะ เหนื่อยนะผมบอกเลย ไม่ใช่จะเดินกันง่ายๆนะครับเนี่ย ผมไม่ได้จะเดินกันง่ายๆนะเนี่ยบอกเลย <laughs> ยอมเสียอะไรนะม้า เบี้ยแลกกับม้าเขานะดีไม่ดีจะเสียเบี้ยอีกตัวนึงนะแต่ว่าโหเรือเขามัน อยู่ใน position แบบ ล่อแหลมอะล่อซื้ออะล่อซื้อ position ล่อซื้อ ไม่รู้จะรูปเกมจะเป็นยังไงต่อนะ ลุก กดกินกันดื้อๆ <laughs> ยังผมว่าเขายังยากอยู่นะเรือเขายังยากอยู่ โอกาสที่จะกลับมา return มาใช้ได้นะยาก หงายเบี้ยนะหงายเบี้ยเราก็ ลุกขวดไว้สักทีนึง รุก ลุก โอ้ โหดูเขาเดินดิ โคตรซิ่งโคตรแซดอ่ะ เขาเดินงี้เลยวะน่ะ เขาเหลือเวลา3นาทีผมเหลือเวลา4นาทีซึ่งมันก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรกันสักเท่าไหร่ ตอนนี้ที่สำคัญก็คือต้องหาตา best move ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเขาเดินเบี้ยลงมาใส่โคนผมก็จะกินเอาโคนน่ะกินขึ้นไปตรงๆเท่ากับว่าเรือเขาจะเป็นปัญหาอยู่เรือเขาจะไม่สามารถออกมาได้ ซึ่งก็ถือว่าน่าจะอยู่ในบริเวณ good move อยู่น่าจะเป็น move ที่ดูดีอยู่ แล้วเขาก็อาจจะเดินเรือมาผูกเบี้ย ที่ตำแหน่งชอช้าง8ผมก็ต้องเดินเรือขึ้นไปจอจาน5อะไรเวเวนั้นน่ะผมแบบลังเลนะ ลังเลเลอยู่แถวๆนั้นน่ะ ไม่ค่อยชัวร์นะ แต่รู้ว่าตัวเองเป็นต่อแน่นอนนะแต่เกมนี้มันตึงยังวะ นี่เขาเดินเรือมา ถ้าเขาเดินเรือมาแบบนี้ เขาจะต่อเบี้ยนะ เขาจะต่อเบี้ยชึกชึกชึก ซีด ซีดไหมล่ะ โอ้ย เอาเม็ดกินเขาเรือกิน เราขอยโคนลุก ไม่ได้เหรอ เขาเรือกิน เราเรือกินเขาเรือกินเราเม็ดกิน เขากินโคน ลุก เหมือนจะต้องรีบเดินละรู้สึกว่าน่าจะไม่สามารถเอาชนะ ด้วยหมากทั่วไปได้ <laughs> น่าจะต้องเอาชนะด้วยเวลาเท่านั้นแล้วดูท่าแล้ว ดูเขาฝืนเข้ามาอย่างเดียวเลย นะใช่ไหม น่าจะต้องเอาชนะด้วยเวลาเท่านั้นแล้วครับตอนนี้ ต้องเป็นหมากรุกมือเร็วแล้วต้องขออภัยทุกท่านด้วย มือต้องเร็วอย่างเดียวแล้วตอนนี้ มือไม่เร็วสู้ไม่ได้แล้ว เวลาต่างกันประมาณ1 นาทีนะคิดว่าผมไม่น่าจะเดินพลาดนะ downside ในการพลาดอาจจะเก็บน้อยนิดนึง หมากเหลือเท่ากันเลย แต่ว่าผมได้กินเบี้ยฟรีตัวหนึ่งแน่นอนเท่ากับว่าต่างฝ่ายต่างเหลือเบี้ยคนละตัวแล้วก็เหลือโคนเหลืออะไรเงี้ย โอ้นี่เป็นไง กดขุน เขายังเดินโคนเข้ามาปั๊มเรือผมไม่ได้นะทุกคน ยังไม่ได้ยังบดได้นะมันยังเดินมาบดได้ รุก สุยมั่วมากนะมั่วไป ที่ถ้าเขาเดินอย่างนี้แล้วคิดอย่างนี้ทุกตาเนี่ยผมว่าเขาแพ้แล้วเนี่ย ผมพูดจริงนะเนี่ย ยังไม่ได้นะยังเอาโคนแฉลบเข้ามาคล่อมเรือไม่ได้นะเพราะว่าเรือผมกดขุนเขาอยู่นะครับตามกติกาหมากรุกนะฮะ ยังไม่ได้ยังบดได้นะ เขาอาจจะต้องพิจารณาถอยขุนลงนะแต่ว่ามันไม่น่าจะทันแล้วถ้าเขาเดินแล้วเขาคิดอย่างนี้นะเขาแบบ คิดไปคิดมานะ นี่หลบ เป็นไงทุกคน โอ้ชนะเวลาว่ะ เจ็บใจเหมือนกันนะนึกว่าจะชนะแบบชนะด้วยตัวหมากอะไรเงี้ย แอบเสียใจนิดนึง ชนะ โอเคครับเพื่อนๆนะทำให้เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับนะบ๊ายบายครับทุกคน